สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊ก bike ทุกรุ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Africa Twin ดี ซี ที ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คันนี้นะครับจะเป็นรถระบบเกียร์มือนะครับ แล้วก็จะมีเกียร์ออโต้ด้วย ก็ของแต่งคร่าวๆเขาจะเป็นไฟเลี้ยวหน้านะครับ แล้วก็กล่องหลังครับ ที่เหลือก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์นะครับ จะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า กิโลนะครับ ก็ราคานะครับ ซื้อสดจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมด สอง บริษัทด้วยกันครับ บริษัทแรกครับ เป็นบริษัทตะวันออกเลสซิ่ง เงินดาวน์เริ่มต้นใช้เงินดาวน์อยู่ที่ ห้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับ ก็บริษัทที่สองครับ เป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊ก bike ครับ เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับ ก็ลูกค้าสะดวกจัดไฟแนนซ์ไหนสามารถเลือกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เครื่องเดินเงียบๆเลยครับผมรอบสูงลงมาเบารถไม่มีดับนะครับ ซื้อรถจากทางร้านเราไปเรารับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนหรือว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ เรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นบิ๊ก bike ทุกรุ่น ก็รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางร้านเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ หรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆได้ที่ Channel YouTube ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ